สวัสดีค่ะ พบกับติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เริ่มต้นกันในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Futures กันก่อนนะคะ ก็มองตัว เอส ห้าสิบ เอช สิบเจ็ด เนี่ยมี upside ค่อนข้างจำกัดมากขึ้นนะคะ มองแถวๆ เก้าร้อยเก้าสิบสองถึงเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จุดนะคะ หลังจากที่ได้ตอบตอบรับประเด็นเฟดนะคะ ส่งสัญญาณไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยไปมากแล้วนะคะ ในขณะที่ จึงต้องจับตาการโต้วาทีของ ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีฝรั่งเศสในวันนี้นะคะ เปิดกลยุทธ์นะคะ ก็เปิด short ถ้าขึ้นไปถึง เก้าร้อยเก้าสิบสี่ จุดนะคะ หรือกลับลงมาหลุด เก้าร้อยแปดสิบห้า จุดนะคะ โดยมีเป้าหมายการทำกำไรที่ แปด จุดนะคะ ตัดขาดทุนเหนือจุดเปิดไป สี่ จุดนะคะ ในส่วนของ Single Stock Futures นะคะ เลือกตัว True นะคะ ตัว True เนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ปรับสูงขึ้นนะคะ ในขณะที่ เทคนิคเนี่ยแม้จะย่อตัวในระหว่างวัน แต่ว่าแท่งเทียนก็ยังยก High แล้วก็ Low อยู่นะคะ โดย เอ็ม เอ ซี ดี ให้สัญญาณบวกได้ต่อเนื่องนะคะ มองน้ำหนักอยู่ในทางการฟื้นตัวนะคะ สำหรับการเปิดลองยังไม่ได้นะคะสำหรับตัว True เอช สิบเจ็ด เอ็กซ์ นะคะ เราให้รอเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ หกบาทสามสิบห้า นะคะ โดยมีเป้าหมายการทำกำไรที่ หกบาทหกสิบ นะคะ ตัดขาดทุนถ้าหากหลุด หกบาทยี่สิบห้า ลงมานะคะ ในด้านของทองคำบ้างนะคะ ตัว จี เอฟ เจ สิบเจ็ด นะคะ ราคาทองคำสปอตเนี่ยยังคงมีน้ำหนักในทางบวกนะคะ ลุ้นขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า เหรียญนะคะ ถึงแม้ว่าดอลลาร์เนี่ยจะเริ่มชะลอการอ่อนตัวลงนะคะ แต่ว่านักลงทุนยังมีน้ำหนัก ยังให้น้ำหนักกับการเมืองในฝั่งยุโรปนะคะ โดยเฉพาะการเลือกตั้งประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะคะ ตัว long จี เอฟ เจ สิบเจ็ด เนี่ยยังเปิดไม่ได้นะคะ ให้รอเปิดอีกครั้งหนึ่งที่ สองหมื่นสามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ โดยมีเป้าหมายการทำกำไรที่ สองหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ตัดขาดทุนถ้าหากหลุด สองหมื่นสามร้อย บาทลงมานะคะ ตัว Dollar Index นะคะ ตัว ยู เอส ดี เอช สิบเจ็ด นะคะ เอ่อ มองตัวดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอิงทางอ่อนตัวนะคะ ลงทดสอบ สามสิบสี่จุดหกห้า บาทนะคะ เม็ดเงินต่างชาติมีแนวโน้มไหลกลับเข้ามาในประเทศนะคะ โดยเฉพาะในตลาดบอนด์นะคะ เอ่อ หลังจากเฟดเนี่ยไม่รีบในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้นะคะ ตัว เอ่อ short ยู เอส ดี เอช สิบเจ็ด ยังเปิดไม่ได้ให้รอเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ สามสิบสี่จุดแปดสอง บาทนะคะ หรือที่เหนือกว่านะคะ โดยมีเป้าหมายการทำกำไรที่ สามสิบสี่จุดเจ็ดสี่ นะคะ ตัดขาดทุนเหนือจุดเปิด ศูนย์จุดศูนย์สี่ บาทค่ะ สุดท้ายนะคะ ในส่วนของ Block Trade Corner นะคะ เลือกสองตัวก็คือลองตัว Unique แล้วก็ตัว Beauty นะคะ เอ่อ ตัว Unique เนี่ยเราให้ลุ้นเรื่องของคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ จะชี้ขาดกำหนดประมูลงานรถไฟรางคู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราให้ลองตัว Unique ในส่วนของ Block Trade นะคะ เอ่อ แนวรับอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า แล้วก็ สิบแปดจุดสาม นะคะ แนวต้านอยู่ที่ สิบเก้า ถึง สิบเก้าจุดสี่ นะคะส่วนตัว Beauty เนี่ยเรามองว่าในไทยเนี่ยยังขยายสาขาได้ต่อเนื่องนะคะ มีแผนลุยต่างประเทศแข็งแกร่งกว่าเดิมด้วยนะคะ เอ่อ ให้ลองตัว Beauty เนี่ยแนวรับที่ สิบจุดเก้า ถึง สิบจุดเจ็ด นะคะ แนวต้านอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง ถึง สิบเอ็ดจุดห้า ค่ะ จบการรายงานติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ